สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับการรีวิวของมีดปาดตาลนะครับ ที่ใช้งานแถบๆรอบๆลุ่มทะเลสาบสงขลานะครับ ทรงมีดปาดตาลทรงแบบนี้นะครับ ทางลุ่มทะเลสาบสงขลาใช้มาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ ใบยาวก็ สิบ นิ้วครับผม ใบยาว สิบ นิ้วครับ จะมีขาดเหลือบ้างเพราะเป็นงานแบบตีมือนะ งานเหล็กเหล็กตั้งเหล็กลามิเนต เราใส่ detail ลงไปลง ทองแดงนิดนึงเพื่อความสวยงามแล้วก็ ป้องกันสนิมได้ส่วนหนึ่งนะครับ ด้ามเนี่ยเป็นทรง คนท้องถิ่นเรียกทรงลูกกล้วยเถื่อนหรือว่ากล้วยป่าครับทรงเดียวกันถือได้กระชับมือปาดได้กระชับมือน้ำหนักไม่มากครับผม ความหนาเนี่ย ผมลองวัดแล้วตะกี้ก็ประมาณ แปดมิลนะครับแปดมิลแล้วไล่บางจนไปถึง สองถึงสาม มิลนะครับ น้ำหนักไม่หนักนะครับ ดูน้ำหนักครับผม น้ำหนักมีดปาดตาล ที่ใช้ในงานปาดตาลนะครับ ห้าขีดนะครับ ห้าขีดบวกลบนิดหน่อยบวกลบ ไม่ถึงห้าร้อยห้าสิบกรัมนะครับก็ห้าขีดกว่าๆ ทำน้ำหนักได้ดีนะครับในพิกัดมีดปาดตาล ซึ่งคล่องแคล่วเวลาปีนปีนต้นตาลครับ บวกกับ ฝักแบบนี้นะฮะ มีกันตกเวลาเราเหน็บไปที่เอวตัวนี้จะกัน ไม่ให้หลุดร่วงนะครับ แก่นขี้เหล็กครับผม นี่เวลาใส่มีด ใส่ไปในฝักแล้วเราก็ กดไปข้างล่างมีดจะไม่ไม่หล่นนะครับ ฝักมันจะไม่ร่วงไม่หล่นนะครับ งดงามตามขนบเดิมครับผม เวลาจะดึงมีดออกก็ ใช้มือ นิ้วทั้งสี่ดัน หัวแม่มือก็อยู่บนฝักแล้วก็ ดึงขึ้นมาครับจะเสียงดังแล้วก็ดึงได้ครับ งดงามตามขนบเดิมทุกอย่างครับผมสืบสาน งานท้องถิ่นครับ มีดปาดตาล ลุ่มทะเลสาบสงขลา ขอบคุณครับ